เป็นไงบ้างครับหายยัง หายปวดฟันยัง คนละคนใช่ไหม อ๋อ ที่จัดกระดูกใช่ไหม
ใช่ครับ
โล่งไหมฮะ
เลิกดีครับ
มันมีน้องอีกคนเพื่อนกันปะที่ปวดฟัน บอกกินปลาไหล
อ๋อจะเป็นน้องทหารหรือเปล่า
<laughs> โดน อ๋อใช่ครับ กินปลาไหลปลาไหลติดฟัน ก้างมันติดฟัน วันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมครับที่เขาทำพิธีกัน เหนื่อยมาหลายวันเนาะ
อาจารย์ ครับอาจารย์เนี่ย